ผมตอนนี้อยู่ในกันกับบ่าวน้องครับผมบ่าวน้องนะครับเนาะ บ่าวน้อง ใส่เกลือ ใส่ถังเขียว200ลิตรครับผม กำจัดหญ้าไปก่อนครับผมเพราะว่าหญ้าโตเฮ็ดให้มะพร้าวนี่ต้นบ่ใหญ่ครับผม มึงแต่บ่าวน้องแต่มันใส่เคมีเนี่ยบ่าวน้องบ่กล้าย่างดอกครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านเห็นเนาะ หญ้าก็เริ่มเหลืองไปเรื่อยๆครับ เกลือนี่ใส่เป็นกระสอบไปเลยครับเด้อ เกลือแหลกเขาก็ได้ขึ้นมาเกลือยังก็ได้ครับผม เดี๋ยวก็เอาแกบดำแล้วก็ แกบอีหยังมาใส่กันเลยครับผม ผมบ่ได้ใส่บูทแต่ว่าผมยันอย่างเดียวคือ มะละงูอู้ หัวตึงงูครับ เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เท หดใส่บัวเลยครับผมหดหาลงไปบ่ต้องย่านบักพร้าว ตายครับผมบักพร้าวงามเลยครับผมแห่งใดเกลือนี่เกลือขาตายดีครับเลยพี่น้องแห่งใดใส่ไอ้ เอียงครับไอ้สไลด์ หรือว่าเฟซ่าก็ได้ให้มันจับ กับไอ้ต้นหญ้าครับผมมาเบิ่งอีกสุดหลังนี่ตายโคบเลยครับผม บ่าวน้องสิพายางเบิ่งครับผม เดี๋ยวค่อยอธิบายกันอีกแล้วก็มาค่อยทักทายกันครับผมเพอฝ่ามันห่องเร็วห่องแห้ง ครับเนาะ โทรศัพท์ข่อยคือสายเนาะมาจากสวนมะพร้าวบ่าวน้องอะนี่ครับผม ไปเบิ่งถัง200ลิตรนะสิหูเนาะไปน้องเนาะ ฝ่าลงแห้งครับผมไป โอ้ ถัง100ลิตรกับต้องซ้ำโอมังกรนี่ครับผมแต่โอมังกรมันยกยากต้องเอาถังเขียวเอาดีกว่าครับผม ฝ่าลงครับพี่น้องโอ้ยยัน ไป ฝ่าลงแห้ง เดี๋ยวถ่ายถังให้พี่น้องได้เบิ่งกัน หาแกบดำหาปุ๋ยยังมาใส่กันเลยครับผมโอ้มาจอยครับพี่น้องมาจอย โอ้ยว่าสิสาธิตเนี่ยเบิ่งอยู่มันมีคู่หนึ่ง อยู่ กระท่อมกลางสวนครับผม คู่หนึ่งเหลืออยู่นะครับผม เอาก็อธิบายซื้อกับพ่อนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะคอยอธิบาย ถุง50 โลแห่งดีเลยครับผม แม่นเฮ็ดออกแล้วบ่ครับพี่น้อง เห็ดโอ้เห็ดเบื่อ ว่าแต่เห็ดปวก ทันบ่น้อพี่น้องทันบ่น้อ นี่ครับเห็นป่ะ นี่เห็นไหมครับพี่น้อง สวยเร็ว สวยเร็วครับพี่น้องเห็นป่ะนี่ ตรงนี้ ตายเป็นเว่งเป็นเว่งอ่ะพี่น้อง ผม คอยมาสาธิตกันครับผม เพราะว่า อย่าไปใส่ดูด ซึมนะครับผมเพราะว่าเมื่อ เขาก็ห้ามแล้วครับผมแล้วเป็นอันตราย อันตรายแก่เฮาครับผมว่าเป็นไข้เป็นไอไข้เหี่ยววัดเหี่ยวหนู โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง สภาพบรรยากาศมันก็บ่ได้แล้วครับเนาะ ฝ่าฝนเริ่มจะมาหอดแล้วครับผมมาปองปีพร้อมครับพี่น้องเบิ่งมันตายวะ เหลือแต่เฮาใส่ปุ๋ยครับผม เห็นไหมครับผม สาธิตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผมผมสี สาธิตนะครับเนาะ แห้งใส่ถังฉีดพ่นเอาก็ได้ แต่ว่าตามหลักเนี่ยผมอยากให้ใส่บัวครับผม ใส่บัวลดรอบเลยครับผมกะว่ารอบหนึ่งให้มันได้รอบสองรอบครับรอบกลาง สองรอบแล้วก็เป็นปุ๋ย อย่างดีเลยครับผม น้ำนะครับพี่น้องจัดการเลย น้ำถัง200 ลิตร แล้วก็มันเป็นถังเขียวนะครับเนาะถังเขียวแบบนั้นนะ เดี๋ยวพายังไปเบิ่งครับผม200 ลิตร เกลือ50 กิโล หนึ่งกระสอบถ้าหาบ่ได้ก็25 กิโลครับผมใส่ได้หลายเทื่อครับ เป็นปุ๋ยให้บกพร้าวอย่างดีครับผมต่อยอดอย่างดีครับผมโรค มันก็ทนโรคทนเอียงน้ำของเนาะเห็นบ่ ถ้าหาบ่ฉีดก็บ่ได้บ่หดก็บ่ได้ครับผมเราต้องหด รดแล้วก็ให้บกพร้าวงามนํเป็นช่วงนี้แหละครับผมช่วงจังหวะครับผมบกพร้าวก็สวย สุดยอดเลยเนาะครับพี่น้อง ยอดนี่ถังขนาดนี้นะครับเด้อ เทลงไปเลยแต่ว่าเราอย่าใส่น้ำเต็มเลยครับผมถัง200 ลิตรเทเกลือลงไปก็ว่า เทเกลือลงไป เพื่อน้ำไว้น้ำครับผม เพื่อน้ำไว้น้ำ ดินมันสิโลมมาสิเนี่ย พอหดเกลือหดยังลงไปดินมันสิโลมครับผม มันก็ปลอดภัยกับเฮานำครับผม กับเฮากับ ลูกลงลูกหลานมันสิให้มันตายดีคือเผาไหม้ดูดซึมกับอะไรแต่มันค่อยๆเป็นค่อยไป เรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งครับผม รถขายโอ่งนี่รวยแห้งพี่น้องผมบ่อยากพากครับผมบ่อยากบอก เป็นมหาเศรษฐีแล้วก็รวย รวยที่สุด ถามว่ารวยเพราะอะไร โอ่งตกลงมาแล้วเขาบอกเพิ่นบ่เก็บเอาครับผมจังรถขายหมอนขายหยัง โอ่งตกลงมานี่เพิ่นเก็บเอาได้ครับ เนี่ยพี่น้องทุกท่าน ตายเมื่อบักพร้าวนี่แน่เหม็นเมื่อไรครับผม หญ้าตายเมื่อแล้ว บักพร้าวงามได้ครับผม เห็นแต่เป็นจังสีครับผมบักพร้าวก็ระยะเวลาก็บ่ค่อยโดนน้ำนะครับปลูกได้ปีกว่าๆ ถือว่า งามส่ำนี้ก็ถือว่าสุดยอดแฮงครับผมโคตรสุดยอดครับพี่น้อง เอาครับผมพี่น้องรีวิวสวนมะพร้าวได้ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมพี่น้องทุกท่านครับผมที่ว่าน้องไปถ่ายทางให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับเนาะ บักพร้าวสิงามเร็วครับผม